สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ มาแนะนำเสื้อถักอีกตัวหนึ่งค่ะ เป็นลายต่อดอกค่ะ เป็นลายถักง่ายๆเนาะตัวนี้ค่ะ แต่ทีนี้ว่า สั่งไหมสีส้มเขาไว้อยู่ค่ะ แต่ว่าทางที่ร้านเนี่ยเขายังไม่มีเนาะเดี๋ยวเขาสั่งมาให้ แต่บุภาว่าสวยนะคะ สีส้มแบบส้มเข้มๆค่ะ ส้มเข้มๆนะ ถักด้วยลายง่ายๆนะคะ ของเขาก็คอก็ประมาณคอกลมค่ะ แต่ว่าแขนนี้ก็คือใช้เป็นหลักธรรมดานะคะ ผสม เนี่ยค่ะ เหมือนลายก้างปลาค่ะ แขนเนาะแขนประมาณ4ส่วน บุภาว่าสวยนะ แขนตัวเนี้ย บุภามีเสื้อที่แขนประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าสวยดีค่ะ อันนี้เขาถักต่อดอกง่ายๆนะ ต่อดอก เดี๋ยวเรา ตัวนี้ไม่มีแพทเทิร์นนะคะ แต่ว่าเป็นลายบุภาแกะออกมาแล้ว เป็นลายที่ไม่ยากค่ะ เป็นลายที่ไม่ยาก เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำดอกกันค่ะ ของบุภาจะถัก แต่ถักไว้ใช้ สำหรับงานสีดำนะคะ ก็เลยจะทำแบบสลับสีเป็นขาวดำค่ะ ขาวดำ เผื่อเอาไว้งานสีดำเนาะ งานสีดำ พอดีว่าไหมสีส้มยังไม่มีค่ะ ยังไม่มี ทีนี้ดอกที่สำเร็จแล้วก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ประมาณนี้เนาะ แต่ว่าในภาพเนี่ยค่ะ มันจะมองไม่ชัด อันนี้บุภาแกะแบบออกมา ก็ได้เป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะทำเป็นเหมือนคอปาดค่ะ ทำเป็นคอปาดเนาะ ต่อออกมา เอาไว้ใส่งานสีดำ แต่ว่าของนางแบบเขาเนี่ยเขาจะเป็นคอกลมค่ะ ลักษณะต่อดอกใช่ไหมคะ เขาก็ต่อ เราต่อ นะคะ เราต่อ2ดอกนี้ก่อนใช่ไหมคะ ต่อ2ดอก แล้วก็ต่อขึ้นฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ต่อขึ้นฝั่งนี้ค่ะ มันก็จะได้คอเป็นแบบคอของนางแบบค่ะ เนี่ยค่ะ ต่อมุมนี้ มุมนี้ต่อขึ้นทางนี้นะคะ ส่วนดอกนี้ก็ต่อขึ้นทางนี้ มันจะได้คอเหมือนของนางแบบนะ คอกลมเนาะ ส่วนแขนเราก็ต่อ อันนี้ถ้าความกว้างของบุภาก็ใช้ประมาณ5ดอกได้ค่ะ 5ดอก อันนี้ได้แขนด้วยนะคะ ได้แขนเสื้อด้วยนะ ถ้าใครตัวเล็กก็4ดอกก็ได้ ไหม บุภาจะเอาไหมซัมเมอร์เบอร์ 20 ของวีนัสค่ะ อันนี้เบอร์ 20 นะคะ เส้นจะใหญ่กว่าเบอร์ 16 ค่ะ ส่วนเข็มใช้เบอร์ 1.5 ค่ะ เข็มเบอร์ 1.5 นะ เดี๋ยวมาดูวิธีถักกัน อันนี้บุภาใช้ไหมเส้นเล็กเลยค่ะ ไหมเส้นเล็กถักให้ดูเลย เดี๋ยวจะถักแบบไม่เร็วมากเนาะ เพราะด้วยมือซ้ายหลายท่านมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ขึ้นต้นด้วย4โซ่ค่ะ 4โซ่ ทำห่วงค่ะสีโซ่ทำห่วง ขึ้นโซ่ไปเป็นหลักแรกนะคะ6โซ่ค่ะ ขึ้นไป6โซ่นะคะพันหัวเข็ม1ครั้งลงในห่วง ในห่วงนี้จะต้องได้6หลักค่ะ6หลัก อันนี้ถือว่าเป็น2หลักแล้วนะคะ2หลัก เว้น3โซ่ เว้น3โซ่ ให้ได้6หลักค่ะ4หลักแล้วนะคะ3โซ่6หลักค่ะ ห่างแต่ละหลัก3โซ่นะคะ3โซ่ เดี๋ยวเศษใหม่แล้วค่อยซ่อนนะคะ นะคะ เศษใหม่ที่เศษเล็กๆนะคะ คือถ้าที่เขาสอนถักนะคะก็จะทำห่วงแล้วก็ดึงนะ อันนี้บุภาเอาแบบง่ายๆเลยค่ะเอาแบบง่ายๆแล้วก็ซ่อนใหม่เอา นี่นะคะได้6และต่อไปก็ทำกีบมัน ถักเข้ามาในนี้นิดนึงนะคะ ให้หลักมันมาอยู่ในห่วง ขึ้นต้นได้3โซ่3โซ่ อันนี้5หลักนะคะ5หลักพันหัวเข็ม1ครั้ง5ครั้ง คือลายนี้มองภาพรวมสวยค่ะมองภาพรวมสวยนะ ทีนี้บุภาก็เอาแบบมาให้ดูค่ะว่า ลายถักง่ายๆนะคะแต่ว่าแบบเสื้อมันสวย มันเป็นแขนแบบไอ้นี่นะ เป็นแขนสี่ส่วนเนี่ยค่ะได้5หลักเนาะแล้วก็โซ่5 5โซ่ค่ะ5โซ่ระหว่าง เนี่ยค่ะถักวนรอบเลยค่ะถักวนรอบ ทำหลักก็คือพันหัวเข็ม1ครั้ง5หลักลงในห่วง ทำวนไปเรื่อยๆ มีช่วงหนึ่งที่เขาฮิตขาวดำนะคะขาวดำที่เป็นสลับ อันนี้เดี๋ยวถักเสร็จแล้วเอามาให้ท่านผู้ชม ถ้าใส่แล้วมาให้ดูค่ะ แต่ว่าจะถักไว้อยู่ เผื่อไว้ไปงานสีดำเนาะ อันนี้คือเราใส่ทั่วไปก็ได้ค่ะแต่ว่า เผื่องานสีดำไว้ด้วย อันนี้ก็5โซ่ ถ้าเกี่ยวติดต้องเอาใหม่นะคะ5หลัก อันนี้บุผัดถักไม่ได้แน่นเท่าไหร่นะคะถักแบบสบายสบายมือค่ะ เพราะไหมมันจะเด้งๆนะ มันแน่นมันก็คายอยู่ดี ก็เลยถัก สบายมือไปเลย ระหว่างกลีบนี่5โซ่นะคะ เสื้อตัวนี้ตรงที่สวยตรงแขนนะคะตรงแขนเนาะ ที่ต่อเป็นลายก้างปลาค่ะลายนั้นนะ ลายง่ายๆเป็นลายก้างปลาลงแต่ว่าบุภาว่าแขนมันสวย เผื่อท่านผู้ชมจะทำ อาจจะลายดอกเป็นแบบอื่นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาผสมกัน กับตรงแขนนะว่าเสื้อลักษณะนี้ทำออกมาก็สวยได้ เสื้ออันนี้เหมาะกับไหม summer นะคะอันนี้ไหม summer แต่ถ้าอยู่เมืองหนาวเขาก็จะใส่ไหมเส้นใหญ่หน่อยก็ได้แล้วแต่ แต่ของเราเมืองร้อนนะ อันนี้ชน พอชนแล้วบุพาก็จะเกี่ยวมาขึ้น นะคะ เพื่อมาขึ้นรอบใหม่ ให้มันมาอยู่ตรงห่วงนะคะตรงที่เราจะขึ้น อันนี้ก็3โซ่ค่ะ3โซ่ แล้วก็5หลักอีกเหมือนเดิม คือลายไม่ได้มีอะไรค่ะลายไม่ได้มีอะไร 5หลักแล้วก็3โซ่ค่ะ แล้วก็5หลัก ลายนี้มองภาพรวมสวยนะคะถ้าถักเสร็จแล้วนะมองภาพรวมมันจะสวยนะ เป็นลายถักที่ไม่ได้ยาก3โซ่ค่ะ ปักลงหลักที่3นี่นะคะ เกี่ยวแบบนี้3โซ่ นะคะ ขออนุญาตแบบ นะคะถักวนรอบ5หลัก แล้วก็3โซ่ มีท่าน ผู้ชมท่านหนึ่งถามมาว่ารับจ้างถักไหม พอดีของบุภาค่ะ ยังทำงานประจำอยู่ค่ะทีนี้ถ้าเกิดรับจ้างถักอย่างเงี้ยค่ะมันต้องมีเวลาเนาะทีนี้บุภากลัวมันจะเสร็จช้า ก็เลยยังไม่รับงานค่ะ แต่ว่าถ้าสนใจเสื้อถักนะคะบุภา มีถ่ายเสื้อที่บุภาใส่ๆเนี่ยค่ะเพราะบางตัวบุภาก็จะใส่ถ่ายไปลงในเพจ ใน Facebook นะคะชื่อบุบผาพารวย ก็เข้าไปดูตรงนั้นก็ได้ค่ะถ้าเกิดว่าสนใจเสื้อตัวไหนเพราะบุภาใส่ไปทำงานค่ะใส่ครั้งเดียว แต่บางตัวก็ใส่หลายครั้ง แต่ตัวที่ใส่ครั้งเดียวถ้าเกิดสนใจอย่างเงี้ยค่ะจะซื้อเนาะ ก็ทักเข้าไปได้ค่ะ เดี๋ยวบุภาจะแจ้งราคาเพราะว่า มันขึ้นอยู่กับไหมค่ะขึ้นอยู่กับไหมขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่ถัก ถ้าไหมถูกก็ราคาก็ไม่ได้แพงแต่ถ้าไหมแพงก็จะต้องแพงตามค่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้รับออเดอร์เนาะต้องแจ้งท่านผู้ชมไว้ก่อน เพราะบางทีทำงานนะคะ5 วัน แล้วเสาร์อาทิตย์ยังต้องมาประชุมต่ออีก <laughs> คือเวลามันแทบจะไม่ได้ค่ะ ก็เลยยังไม่อยาก เดี๋ยวท่านผู้ชมว่าเอ๊ะสั่งแล้วเมื่อไหร่จะได้ใส่ อันนี้ดูตามมือไปก่อนนะคะ คือของบุปผาถักก็ไม่ได้สวยมากนะคะถักใส่เองนะ ถักก็บางทีแบบก็ไม่ได้ตรงตามแบบค่ะถักไปก็ลองสวมตัวเองดูว่ามันสวยไม่สวยก็มีแก้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มี บางตัวก็สวยบ้างบางตัวก็ไม่สวยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้สวยทุกตัวนะ แต่ว่าของบุปผา ถ้าใส่เสื้อก็ประมาณ XL ค่ะ มีบางตัวอาจจะถึง XXL ที่ตัวใหญ่ เพราะว่าถ้าท่านผู้ชมเกิดอยากจะได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ระบุ ไซส์มาเนาะ เพราะจะได้รู้ว่า ใส่ได้ไหมเสื้อตัวนั้น เดี๋ยวเกษียณก่อนแล้วจะเอาชุดถักนะคะไปขาย <laughs> บน Lazada บน Shopee ตอนนี้ได้น่าจะเป็น 100-200 ตัวแล้วค่ะ เยอะค่ะ มีทั้งชุดเดททั้งเสื้อ ผ้าพันคอ หมวก เต็มไปหมดเลยค่ะ มีเต็ม เพราะบุปผาถักมาตลอดเนาะ ถักเรื่อยๆ แต่เสื้อนี้เพิ่งจะมาถัก เป็นกิจจลักษณะ ตอนหลังนี้เอง ลายนี้เป็นลายที่ไม่ได้ยากนะคะ แต่พอรีดออกมาแล้วบุปผาว่าสวยนะ มันเป็นลายเรียบๆค่ะ แต่พอรีดออกมาแล้วสวยดี ก็ทำหลากหลายลายเนาะ หลากหลายลาย มีลายโน้นลายนี้บ้างอะไรเนี่ยค่ะ แต่กว่าจะแกะแบบออกนะ เพราะมันภาพถ่ายมันมาไม่ชัด กว่าจะได้แบบนี้ค่ะ พอดีอยากถักอยู่ค่ะ สีส้ม สีส้มไหมซัมเมอร์เนี่ย ก็เลยสั่งไหมเขาไว้แล้วแหละ ถ้าเบอร์ 20 เส้นมันจะใหญ่หน่อยค่ะ มันจะผู้สูงอายุจะมองเห็นชัดหน่อย แต่ถ้าเบอร์ 16 บุภาว่ามันเล็กอะถ้าเบอร์ 16 บุภาต้องไปใช้ไหม 2 เส้นถัก ของเบอร์ 16 นะคะ อันนี้ลายถักก็ไม่ได้มีอะไรนะเนี่ย ลายถักก็แบบ ง่ายๆ แต่ว่าพอมันเป็นภาพรวมค่ะ มันถึงจะสวย ภาพรวมที่เราถ่ายออกมาค่ะ เป็นตัวนะ นะคะชนรอบ จะได้ดอกประมาณนี้ อันนี้เราก็มารอบสุดท้าย รอบที่เราจะไปต่อ ขึ้นโซ่ อันนี้บุผักขึ้นไป10โซ่นะคะ10โซ่นะแล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้ง พันหัวเข็ม2ครั้งค่ะ เป็นหลัก นี่นะคะ แล้วก็5โซ่ค่ะ5โซ่ พันหัวเข็ม2ครั้งค่ะ แล้วก็คล้องตรงนี้ นี่นะคะ พันหัวเข็ม2ครั้งค่ะ แล้วค่อยรวบทีเดียวนะคะ2หลักแล้วก็รวบ แล้วก็5โซ่5โซ่มันจะเป็นลายห่างๆนะคะเวลาต่อกัน คือมันจะโชว์ตรงดอกค่ะ ตรงมุมเนี่ยใช้พันหัวเข็ม2ครั้งนะคะ เวลาเราต่อก็ต่อมุมนี้ต่อมุมนี้ต่อ2มุม ตรงนี้บุพาใช้6โซ่นะคะ6โซ่ พันหัวเข็ม2ครั้ง ท่านผู้ชมถ้าอยากได้ยาวก็เป็น10ก็ได้ค่ะแต่บุพาใช้6พอเพราะมันอันนี้มันก็ห่างอยู่แล้วนะ แล้วก็5โซ่5โซ่ พันหัวเข็ม2ครั้ง เป็นลายเรียบๆนะคะแล้วก็สวยดีค่ะสวยดี คือต้องการให้ตรงหลักตรงมุมเนี่ยค่ะมันสูง อันนี้ใช้6โซ่ อันนี้บุผัดถักให้เสร็จจนครบดอก นี่นะคะตรงมุม ใช้6โซ่นะคะ 5โซ่ เดี๋ยวพอมุมเนี้ย2มุมเนี้ยบุภาจะมาต่อ ให้ท่านผู้ชมดูเนาะ อันนี้ใช้5โซ่นะคะเดี๋ยวมุมนี้จะต่อให้ดูค่ะ ปกติมัน ตรงนี้มัน6โซ่ใช่ไหมคะเราก็ขึ้นไป3โซ่ค่ะ3โซ่ เดี๋ยวบุภาจะต่อฝั่งนี้ เพราะบุภาใช้สลับ ที่นี้จะมาต่อตรงนี้ นะคะ ตรงมุม นี่นะคะ3โซ่ พันหัวเข็ม2ครั้ง เวลาต่อค่ะ แล้วก็ถักไปอีก2โซ่2โซ่นะคะ แล้วก็มาเกี่ยวตรงนี้ แล้วก็2โซ่เพราะตรงนี้มันเป็น5โซ่ใช่ไหมคะ แล้วก็มาพันหัวเข็มเนี่ยค่ะ มาพันหัวเข็ม2ครั้ง แล้วก็ฝั่งนี้ แล้วก็รวบ แล้วก็สองโซ่ค่ะ ต่อตรงนี้2โซ่ แล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็3โซ่ คือตรงมุมตรงนี้ค่ะ อันนี้มันต่อกันไว้แล้วสองมุมใช่ไหมคะอันนี้เราก็มาเกี่ยวเป็นมุมที่3พันหัวเข็ม แล้วก็มาถักให้ครบค่ะ5โซ่ พันหัวเข็ม2ครั้ง ตรงโซ่มันจะลายห่างๆนะคะ มันจะโชว์ดอกของมันเยอะอยู่ แล้วก็5โซ่ ตรงนี้ค่ะหลักเรานับไป1 2 3ไปปักลงโซ่ที่4ค่ะตรงโซ่ที่4ให้มันเหมือนหลักเราเกี่ยวแล้วก็ตัดไหมค่ะ ไหม ซัมเมอร์ต้องตัดเผื่อยาวหน่อยนะคะตัดเผื่อยาวหน่อยนะ เวลาเก็บก็จะเก็บไปตามโซ่นี้ก็ได้ค่ะเนี่ย มันจะได้ไม่เด้ง นะคะ ถ้าเราตัด สั้นๆนะคะมันหลุดได้เพราะไหมมันลื่นค่ะพอเราซักๆไปอ่ะจะลื่นหลุด เพราะฉะนั้นก็ต้องเผื่อนิดนึง แต่มันก็จะมีเศษไหมเด้งโผล่ขึ้นมาอยู่ค่ะ เพราะมันเป็นต่อดอกนี่นะคะ นะคะ จะต้องแก้ใหม่นะต่อสลับด้าน <laughs> สังเกตไหมคะเนี่ยลืม อันนี้ด้านหน้าอันนี้ด้านหลัง ที่จริงมันต้องมาอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมคะเนี่ยกลับไหมคนละฝั่ง ต่อ เดี๋ยวค่อยแก้ค่ะ อันนี้ค่ะพอเราเห็นอย่างเงี้ยว่ามันกลับด้านตอนถักนี่ไม่ได้ดูใช่ไหมกับสีดำใช่ไหมคะอันนี้เป็นด้านหลังอันนี้ด้านหน้า อันนี้ต้องแก้ไขนะคะแก้ไข เวลาต่อ ก็เป็นว่าวิธีทำดอกนะผิดพลาดกันได้ บุผาพลาดอยู่บ่อยค่ะเวลามองกลับหน้ากลับหลัง นะคะ มันตรงลายที่รอยต่อมันเนี่ยค่ะตรงโซ่เนี่ยมันยังห่างๆนะคะมันยังห่างๆนะตัวดอกมันเขาใช้แค่ไม่กี่ดอกเองนะคะใช้แค่ไม่กี่ดอกแต่ว่าตรงเนี้ยเขาจะแหลมมานิดนึงเพราะว่าตรงคอเนี่ยค่ะตรงคอคือเขาต่อตรงคอเสร็จก็ต่อดอกข้างดอกข้างขึ้นใช่ไหมคะตรงกลางมันก็เลยจะแหลมยาว ยาวออกมาหน่อยแต่ว่าถ้าทำแนวเส้นตรงแบบของบุผาเนี่ย ทำแนวเส้นตรงนะคะเหมือนเป็นคอปาดเนี้ยมันก็จะไม่แหลมนะคะ ถ้าทำแนวเส้นตรงนะ ก็จะไม่เป็นคอแหลมค่ะ ตรงชายมันก็จะได้เป็นแนวลักษณะนี้อันนี้แล้วแต่เราเนาะ อันนี้ของบุผาเนี่ยต่อขึ้นแขนมาเนี่ยค่ะต่อที่จะขึ้นคอค่ะก็จะเป็น ด้านหน้าเนี่ยบุผาใช้5ดอกด้านหลังก็ใช้5ดอก ตรงคอมันก็จะโค้งๆแบบนี้ค่ะแล้วก็ค่อยมาเก็บให้เป็นคอกลมค่ะ ให้เป็นคอกลม ด้านหลังก็จะเอามาชน5ดอกแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเนาะ ให้ดูกลับด้านนี้ อันนี้รีดแล้วนะคะรีดแล้วนะ เนี่ยค่ะพอรีดมันก็จะเรียบแบบนี้พวกที่ยังไม่รีดนี่ก็จะอย่างนี้อยู่ค่ะแต่ว่าดอกที่ถักตะกี้ต้องแก้ใหม่เพราะว่ามันสับมัน ด้านหน้าด้านหลังมันอยู่คนละด้านกันนะคะเป็นลายที่ง่ายแต่ว่า บุปผาว่าออกมาสวยนะอย่างสีดำเนี่ยบุปผาว่ามันก็โอเคนะ สีดำนะคะแต่สีดำเนี่ยต้องถักกลางวันเท่านั้นกลางคืนมองไม่เห็นเลยค่ะ กลางคืนมองไม่ได้เลย ก็ใช้ดำขาวเดี๋ยวต้องมาดูตอนที่มันเสร็จค่ะว่าจะออกมาเป็นแบบไหนเนาะ เป็นตัวเสื้อแบบไหนสลับสีแล้วโอเคไหมสวยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นแบบไหน ก็อันนี้เอามาฝากท่านผู้ชม แต่ว่าชอบตรงแขนเสื้อนะคะแขนเสื้อเนี่ยแขนเขาจะพอดีกับตัวนี้เลยนะคะตัวแขนเลยนะเป็นสีส่วนเผื่อท่านผู้ชมจะไปถัก เป็นลายดอกอาจจะใช้ดอกอื่นไม่ใช้ดอกอันนี้ใช่ไหมคะเป็นดอกอื่นนะแล้วก็ใช้แขนแบบนี้ค่ะก็สวยดีก็ใช้หลักพันหัวเข็ม พันหัวเข็ม1ครั้ง2หลักเว้น1โซ่ แล้วก็เว้นมา1โซ่แล้วก็1หลักอย่างเงี้ยค่ะ สลับกันอันนี้บุปผาว่ามันสวยดีค่ะสวยดี ก็มาแนะนำท่านผู้ชมลองทำกันดูค่ะหลากหลายลายเนาะหลากหลายแบบของบุปผาก็จะเน้นว่าเอาแบบเสื้อมาให้ดูค่ะว่าเสื้อถักเนี่ยค่ะเราสามารถถักได้เป็นแบบไหนบ้างใช้แขนแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่มีกฎตายตัวเนาะเราอาจจะทำใครอยากเอาแขนสั้นก็แขนสั้นแต่ว่าแขนประมาณนี้มันสวยค่ะใส่ก็สวยค่ะ ก็ฝากท่านผู้ชมไว้อีกคลิปหนึ่งค่ะขอให้มีความสุขทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ